ครับ <laughs> ไม่ถนัดเดี๋ยวเดี๋ยวมันชินครับหลวงปู่เดี๋ยวชิน พดได้ครับ ใครที่จะมานั่งรอกราบไหว้ก็ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะฮะเคารพ กฎของบ้านเมืองขณะนี้เนี่ย โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดแรงมากระลอกที่สามนะครับ หลายๆจังหวัดเนี่ย มีผู้ติดเชื้อกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะ อุตรดิตถ์วันนี้ก็แหม่ ไปเก้ารายแล้วนะฮะยังไม่รู้นะฮะจะโผล่อีกกี่รายแล้วก็จังหวัดไหนจะโผล่กันขึ้นมาบ้าง การนำน้ำดื่มนะฮะแล้วก็ดอกไม้นะฮะมา ถวายนะครับแล้วก็มานมัสการหลวงตาบุญชื่นนะฮะ การอนุโมทนาสาธุด้วยฮะ น้ำผึ้งน้ำผึ้งในรถคันเหลืองน้ำผึ้งมีไหม อ่าช่วยกันเดินนิดนึงนะฮะมาเป็นจิตอาสาแล้วจะได้ได้บุญด้วยกัน เดินอย่างเดียวไม่ได้บุญนะต้องช่วยกันยกด้วยนะครับขอบคุณมากทุกคนที่มาช่วยกันนะฮะ มาแล้วนะฮะน้ำผึ้งหนึ่งขวดนะฮะอ่ะถวายเลยครับ อ่ะตาท่านก็เดินธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ
ค่ะเพื่อนผู้ชมทุกท่านคะตอนนี้นะคะหลวงตาบุญชื่นท่านนะคะก็กำลังจาริกธุดงค์นะคะเลี้ยวขวามุ่งหน้าทางอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะคะท่านไหนที่รอนะคะกราบไหว้หรือว่าถวายทานให้กับหลวงตาท่านนะคะก็กรุณานะคะใส่หน้ากากใส่แมสด้วยนะคะวันนี้หลวงตาท่านก็ยังใส่เลยค่ะ
มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมผู้ใดนำคำสอนมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย คุณพระไตรทั้งสามนี้ คุณพระไตร ทั้งสามนี้พวกข้านี้ขอบูชา นำมา ได้พร้อมแล้ว นำมา ได้พร้อมแล้วทั้งดวงแก้วอัญชลี ขอให้พวกข้านี้ ขอให้พวกข้านี้มีความสุขทุกเมื่อเทอญ